ตีสนิทติดเปียะเปียะเปียะ สวัสดีค่ะ อยู่กับป๊อปปี้การเวลาเหมือนเดิมกับช่วงนี้เลย ตีสนิทติดเปียะป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอเปียะสวัสดีค่ะ
คนมีเจ้าของน้องบอเอาวะ
<laughs>
แซ่บเนาะเออยังไงที่มาของเพลงนี้คะ
ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงช้าค่ะ ที่เป็นซิงเกิลที่เก้าแล้วค่ะ ได้มีโอกาสนำเสนอค่ะ
อืม
เป็นเพลง
ค่ะ
แทน อ่า เป็นเพลงที่มีความหมายเกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้ตัวดีว่าเขาอาจจะหน้าตา โอ้ย มันตรงกับชีวิต <laughs> เพลงนี้เป็น
โอ้
เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้ตัวดีว่าตัวเองอาจจะไม่ได้หน้าตาดีแบบขนาดคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่แบบกลัวความรัก เพลงนี้มันก็คือเพลงแทนความรู้สึกของคนที่กลัวความรัก แล้วก็อยาก พอเวลามีความสัมพันธ์หรือมีความรักเข้ามา ก็อยากพิสูจน์ อยากได้รับความชัดเจนจากอีกฝ่ายหนึ่ง คนมีเจ้าของ น้องบ่เอาได้อาย บ่อยากเป็นน้อยผู้ใด บ่อยากไปวัดดวงเจ้าที่ ด้วยความที่ตัวเราเป็นคนถนัดเพลงช้าอยู่แล้ว
อืม
ชอบเพลงช้าอยู่แล้วถึง
เข้าทางเลยอะดิ <laughs>
ใช่ เพราะ ไม่รู้ทำไมว่าถึงเป็นคนชอบเพลงช้านะคะพี่ปอเปี๊ยะ แต่บางทีชีวิตก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้น แต่ชอบ
อ่า
ชอบ ชอบ ชอบฟังเพลงแนวนี้ ก็ดีใจที่ได้กลับมาทำเพลงแนวเพลงที่เราถนัด มันอาจจะมีข้อที่แตกต่างกันบ้างในเนื้อหา ใน ในเทคนิคการร้องบางอย่าง ก็มันก็ดู เหมือนเพลงนี้หนูก็ถาม อันนี้พูดขำๆนะคะ
ค่ะ
ถามกับพี่เต็มถังว่า พี่เต็มถังทำไมเพลงนี้ผู้หญิงขี้เหร่จัง
อืม
<laughs> แบบว่าทำไมเขาดูแบบว่าใช
หมายถึงว่าในเนื้อเพลงใช่ไหม่
ใช่ ทำไมแบบ ทำไมถึงแบบว่า ทำไมเรามองเข้าไปในเพลงเนาะ ตอน ตอนแรกที่เราได้เพลงอะค่ะ
อ๋อ อืมอืม
ทำไมเขาดูขี้เหร่จัง แต่พอมองไปมองมา เออ ทำไมเหมือนเราเลย
แต่จริงๆป๊อปปี้จะรู้ป่ะไอ้ความขี้หลงขี้เหร่เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าใครกำหนดเลยนะมันอยู่ที่ตัวเราอาจจะแบบอาจจะมองว่าเออเราประมาณนี้เราแบบอยู่แค่นี้แต่จริงๆแล้วความสวยมันมีหลากหลายกระแสตอบรับเป็นไงบ้างลูก
<laughs> ก็ดีใจค่ะที่แฟนเพลงเขาก็ยังรอฟังอยู่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เพราะว่าเลย
อา
เลยก็ต้องเอามาฝาก แฟนๆตีสนิทติดเปียะนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มีเพลงใหม่แล้ว มีเพลงใหม่ออกมาอีกแล้ว
ค่ะ
เพลงที่แล้วก็คือผู้สาวดีกรี เพลงนี้ก็กลับมาในเพลงช้า เพลงชื่อว่าคนมีเจ้าของน้องบ่เอาค่ะ
สดๆนิดนึงขอนิดนึงได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อาเอาล่ะ
คนมีเจ้าของ น้องบ่เอาได้อาย บ่อยากเป็นน้อยผู้ใด บ่อยากไปวัดดวงเจ้าที่ ถ้าหากอายมั่นใจว่าโสด ขอได้โปรดชัดเจนกว่านี้ ให้ควงน้องไปมองนั่นมองนี่ เฮ็ดจังสิหลายๆเทื่อได้บ่ แกก็บอกว่าก็บอกผ่านพี่พี่เต็มถังมาก็มันอาจจะมีอัดหลายรอบค่ะ <laughs> ไม่ได้อัดรอบเดียว <laughs> ก็จะมีแก้บ้างแต่ว่าก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะใช่
อ่าแล้วบอสบอกฝากพี่ต้องถามว่าไง
ก็ มาแก้หน่อย
โอ้
<laughs> แก้บางจุดค่ะแก้บางจุดแต่ว่าก็ก็พอพอส่งไปอีกรอบนึงก็ผ่าน เวลาเรามีเพลงแต่ละเพลงจะชอบไปอ่านไม่ว่าจะเป็นคำติหรือคำชมต่างๆก็จะน้อมรับไว้เสมอค่ะแล้วก็ ทุกครั้งที่ได้อ่านเราจะได้ได้กำลังใจ ลูกใหญ่เลยก้อนใหญ่เลยที่มันมาเติมเติมไฟในใจอย่างเงี้ย อันนี้ความความรู้สึกส่วนตัวนะคะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของความรักมั้งคะความรักความรู้สึกของ คู่พระนางในใน เอ็ม วี มันมันแทนถึงความความรักของทั้งสองคน
คือแบบในตอตอในอะไรในแบบว่าโซเชียลเขาจะชอบมี
ค่ะ
cover ถูกไหม
อ๋อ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 
แล้วเวลาที่แบบเอาแน่นอนว่าตอนผู้สาวดีกรีมันมีท่า
ตัวน้องเป็นผู้สาวขี้เหล้า ตัวน้องเป็นผู้สาวขี้เหล้าหัวใจยังเหงายังว่างอยู่พี่น้องเป็นผู้สาวดีกรีน้องเป็นละผู้สาวดีกรี
เพลงช้าเนี่ยป๊อปปี้ยังไม่มีท่าทีนี้ทีนี้แบบนัก create ท่าเต้นของตีสนิทติดเปี๊ยะเนี่ยนะคะเขาก็เลย create ออกมา
ดูดิกำมือแล้วตื่นเต้น
ใช่เพื่อที่จะวัด ปราบเซียนวัดเขาเรียกว่าวัดพลังกับป๊อปปี้
โอ้ย
เต้นเพลงคนมีเจ้าของน้องบ่เอาเนี่ยโดยที่มีท่า cover
ยังไง
มอบท่าเต้นเพลงคนมีเจ้าของน้องบ่เอา by ตีสนิทติดเปียะค่ะจะเป็นยังไงไปดูกัน
คนมีเจ้าของ น้องบ่เอาได้อายบ่อยากเป็นน้อยผู้ใด บ่อยากไปวัดดวงเจ้าที่
ใครคิดนะ
ความรู้สึกที่ได้ท่านี้มา
ตื่นเต้นค่ะน่ารักดีค่ะ
น่ารักไหม
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
ส่งกำลังใจให้นะกอดกลมๆเลยจ้า
ขอบคุณ
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะของช่วงตีสนิทติดเปียนะคะขอบคุณน้องป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์นะคะ
ขอบคุณ
ที่มาร่วมนะคะเซอร์ไพรส์กันครั้งนี้กับตีสนิทติดเปียะป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
ตีสนิทติดเปียะเปียะเปียะ